มาดูอ๋อใอบพดใบพดม,มันโค<ะ>้งชาๆไะเซ็บนิ่มก็ถูกอูนนี่เจียวอย่างพู้นี่นะขาเค้ดเจียวข้าขวัา่วเออเจียวข้าขวคั่วด้อ บสองนาทีเก็ตเลยแม่วิดีโอไปห้องเร็วอะเนี่ยหมกม้วนของซื้อมาจากตลาดนี่นะคุณเอาตลาดอะไตลาดตลาดออกซี่นตลาดออกซี่เด้อไปอยากกินน้ำไปเลยแซ่บถึกใจอนามัยถึกมือ เอออาจจะไม่ได้ตีนตึ้อึ้ะจำเกลียวขวดเซบกระเทียมเน้นเน้นิยเน้นบริวัวเอยใี่ะ ยกมาพี่เลยกระดาษเจลนีแฟนเอ็มบรรฮัวแล้วแฟนตัวตือตัวเอียนมาเอาอันเอียนก่อนเอาใครตัวเองเอาอัน นั ừ, ่งไปซื้อเดิมตลาดอกสีหลายลงใส่แจวหมู่มืกันซะบ๊ายบาย